บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ รายการบ้านนี้มีอริยะ ตอน International Tara Award ตอนที่สาม โอ้ยพี่สติมาครับ ผมนะ ได้มีโอกาสที่จะได้ไปนั่งใกล้กับคนที่ได้รับรางวัลตาราอวอร์ด พูดถึงการทำงานครั้งนี้นะครับ โอ้โห ผมนะ ชื่นใจมากๆเลยครับที่ได้เห็นสังคมของคนที่มีหัวใจโพธิสัตว์แหมผมนะ นึกถึงแล้วผมก็ตื้นตันแล้วก็รู้สึกประทับใจมากเลยครับ พี่ พี่สติมาครับ พี่ครับ พี่ได้ยินผมพูดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยน้องปัญญาเกิด พี่สติมาได้ยินแล้วจ้า พี่นะจ๊ะได้ยินน้องปัญญาเกิดพูดเนี่ยมันซึ้งไปถึงก้นบึ้งของหัวใจเลยจ้ะเพราะพี่อะนะเห็นคนตัวเล็กตัวน้อยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มามีความสุขกันมากๆเลยจ้ะ คุณยายจ๋าท่านมีเมตตาพูดคุยแล้วก็ทักทายกับคนทุกๆคน พี่สติมานะเหนื่อยแทนคุณยายจ๋าเลยนะจ๊ะ ใช่ครับพี่สติมาผมนะเห็นคุณยายจ๋าเหนื่อยนะแต่ว่าคุณยายจ๋าน่ะดูมีความสุขมากๆเลยนะครับคุณยายจ๋ามีพลังมากมายที่จะอยู่กับคนที่ได้รับรางวัล International Tara Award ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นรางวัลที่พวกเราจะได้รับด้วยนะครับพี่สติมาเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เราอะไปหาคุณยายจ๋ากันดีกว่าเพราะว่าปัญญาเกิดอะอยากดูแลใกล้ชิดปรนนิบัติคุณยายเออพี่ก็คิดอย่างปัญญาเกิดเหมือนกันนะจ๊ะพี่อะนะอยากจะไปถามคุณยายจ๋าใกล้ๆว่า คุณยายจ๋าเหนื่อยมากไหมเจ้าคะเผื่อเราสองคนจะได้มีโอกาสดูแลและก็ปรนนิบัติคุณยายใกล้ๆไงล่ะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยครับพี่สติมา ธรรมสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้าสติมาปัญญาเกิด วันนี้มีความร่าเริงที่ยังหลงอยู่ในตัวหนูใช่ไหม เราเรียกว่าปิติลูก ปิติมันก็แค่มาแล้วไปนะจ๊ะ ถ้าเห็นปิติสงบลงได้เมื่อไหร่ใจก็จะเป็นสุขได้มากกว่าปิติลูก
ใช่ครับคุณยายครับ ผมอะนะนึกถึงทีไรก็เป็นสุขใจทุกที เพราะผมมาเห็นคุณยายจ๋าทักทายกับคนทุกๆคน แล้วสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะ มันเป็นความจริงใช่ไหมครับ ที่ว่าเราอ่ะจะต้องยกย่องผู้ที่ได้รับรางวัลตาราอวอร์ดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คนตัวเล็กตัวน้อยยังไง เราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนรับใช้ เพื่อให้กำลังใจกับคนทุกๆคนไงล่ะครับ ใช่เจ้าค่ะ สติมาก็เห็นคุณยายทักทาย ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริงๆเลยเจ้าค่ะคุณยาย ถามจริงๆเจ้าค่ะ คุณยายจ๋าเหนื่อยบ้างไหมเจ้าคะ
เหนื่อยกายก็อาจจะมีบ้างลูก แต่เหนื่อยใจเนี่ยไม่มีเลย เป็นสุขใจด้วยซ้ำ คนเหล่านั้นเนี่ยเหนื่อยมากกว่าพวกเรานะลูก เพราะว่าเขาทำงานอย่างต่อเนื่อง และเป็นการช่วยเหลือคนอย่างยั่งยืนด้วย คุณยายถึงได้รู้สึกเลยว่าพวกเราเนี่ยควรจะได้มีโอกาสถอดบทเรียนจากบุคคลที่ได้รับรางวัล การปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์หรือที่เราเรียกกันว่า International Tara Award เนี่ยนะคะ เอามาเล่าขานให้ลูกหลานเราฟัง คนหนึ่งรุ่นกำลังส่งไม้ผลัดไปยังคนอีกรุ่นหนึ่ง โลกมันจะมืดมากกว่านี้ ก็อย่าไปตกใจกับมันหรอก ถ้าเราสามารถทำให้คนที่อยู่ในโลก ซึ่งเป็นรุ่นของสติมาปัญญาเกิดเนี่ย เป็นแสงสว่างแห่งปัญญา เมื่อใดที่มีแสงสว่างความมืดจะหายไป อย่ามัวแต่ไประแวงว่าทำไมโลกมันมืดและเวลาที่คนเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา เราควรจะยกย่อง ถ้าสังคมของเรายกย่องคนดี เราก็จะเห็นว่าสังคมที่หวาดระแวงคนดีก็จะน้อยลงนะลูก
ใช่ครับ ผมเห็นทุกคนเข้ามารวมตัวกันบวกกันได้ง่ายมากเลยครับ ทุกคนกลมกลืนเข้าหากันอย่างไม่มีอคติ ไม่มีชนชั้น ไม่มีเพศ ไม่มีวัย มันจึงกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ ที่มารวมกันเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆ และบ่อน้ำนี้มันกว้างขวางจนกระทั่งเป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย ที่ทำให้เราได้รู้ว่ามันสามารถพึ่งพิงอิงอาศัยกันได้นะครับ พวกเราทุกคนควรจะทำยังไงดีล่ะเจ้าคะ ในคนรุ่นของเราที่จะได้มีโอกาสเรียนรู้และถอดรหัสจากคุณยายจ๋าในงานครั้งนี้ สติมากับปัญญาเกิดอยากจะไปเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างเจ้าค่ะ
ดีมากลูก คุณยายอยากชวนหลานๆนะคะ ทางบ้าน ให้รู้ว่าคนรุ่นพวกเราเนี่ยต้องเป็นแสงสว่าง ไม่ว่าโลกจะมืดอย่างไร ถ้าใจของเราเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา ความมืดก็เป็นปรากฏการณ์ที่มาให้เห็นแสงสว่างชัดขึ้นลูก เด็กๆอย่าย่อท้อและหลับตาอยู่กับความจริงนะคะ คุณยายอยากจะเชิญชวนให้พวกเราลองมาฟังความรู้สึกของคนตัวเล็กตัวน้อยที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของพวกเรา เขาเป็นแสงสว่างของโลก ไม่ว่าโลกจะเป็นอย่างไร ถ้าใจของเรายังรู้ตื่นและเบิกบาน แสงสว่างในใจของเราก็จะทำให้เราเดินอยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลก และอยู่กับโลกอย่างพ้นโลกลูก สติมาปัญญาเกิด ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิด บุคคลที่ได้รับทาราอวอร์ด ได้ยิน ได้ฟัง ได้สัมภาษณ์ คุณยายเชื่อว่าการเรียนรู้เช่นนี้ไม่ได้อยู่ในห้องเรียน แต่การเรียนรู้เช่นนี้คือการได้รู้จักครูและปราชญ์ของเราในโลกนี้ลูก วันนี้จึงอยากชวนเด็กๆทุกคนนะคะ ให้กลับไปที่ลมหายใจของตัวเอง เด็กๆทั้งบ้าน กลับไปที่ลมหายใจของตัวเองลูก หนึ่งลมหายใจเข้า รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากายอยู่ที่นี่ ใจก็อยู่ที่นี่ ปัจจุบันขณะที่เรารู้ทันกายทันใจ ก็เท่ากับเรามีปัจจุบันขณะที่รู้ทันชีวิตลูก ชีวิตที่ประเสริฐ เพราะเห็นอารมณ์แค่มาแล้วไปใจเป็นอิสระนั่นแหละ จะทำให้เราสามารถทำงานรับใช้ผู้อื่นได้อย่างมากมาย และไม่เลือกชนชั้นวรรณะลูก กลับมารับใช้ชีวิตของเราให้เป็น อยู่ให้เย็นเป็นสุข และพ้นทุกข์ร่วมกันนะจ๊ะ สติมาปัญญาเกิดให้มีความก้าวหน้าในการฝึกปฏิบัติเช่นนี้นะคะ การให้รางวัลตัวเองในทุกๆวันเช่นนี้ ก็จะทำให้หนูเป็นคนที่ให้รางวัลกับโลกได้ลูก คุณยายจึงขอขอบคุณและอนุโมทนาอย่างซาบซึ้งมากสำหรับบุคคลที่ได้รับตาราอวอร์ดที่มาเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ของเยาวชนคนรุ่นหลังเรา และอยากจะบอกกับเยาวชนคนรุ่นหลังเราว่าเธอต้องทำความดีความงามให้เป็นความจริง และส่งไม้ผลัดนี้ไปยังเยาวชนคนรุ่นหลังเธอต่อไป และนี่คือหัวใจจริงๆของ International Tara Award ลูก ขอให้พระธรรมคุ้มครองเด็กๆทางบ้าน คุ้มครองสติมาและปัญญาเกิด และเราจะไปฟังความรู้สึกของคนที่เขาได้เคารพหัวใจของเขาจริงๆนะจ๊ะ ให้พระธรรมคุ้มครองนะลูก ธรรมะสวัสดีจ้า
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
บ้านนี้มีอริยะ
ฝนฝนและหนาวหนาวและร้อนเดี๋ยวก็ฝนพรำทุกทุกแล้วร้อนเดี๋ยวก็หายกลับกลายเป็นสุขสันต์ก็เลยคิดว่าชีวิตคนเรามันก็เท่านี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีอะไรเป็นของเราอย่าไปคิดเอาตัวของเราเป็นเจ้าของ ลมลมแล้วท้อลมไปแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ รักรักเลิกกันแล้วรักที่ดีก็เจออีกใช่ไหม ไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรเลยที่เรา เป็นเจ้าของ
การปฏิบัติธรรมทำให้ผมได้รู้จักกับ
บุษบาเกิดมากับความสดใส
ทำให้ผมได้ค้นพบลมหายใจ
ฉันยังคงหายใจ
ทำให้ผม
ออกจากกะลาให้รู้ว่า
นอกจากนั้นการปฏิบัติธรรมยังทำให้ผมสบายใจทำให้ผมค้นพบบางสิ่งที่ทำให้ตาสว่าง และผมคิดว่าเราน่าจะไปด้วยกันนะครับ
ทำไมเสียใจ
ช่วงรู้ตื่นเบิกบาน
สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
พอก็มีความรู้สึกเป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งที่อย่างน้อยเราทำความดีแล้วทางแม่ชีเองได้เห็นความสำคัญนะครับซึ่งเจตนารมณ์ของเราก็ทำความดีไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีแม่ชีศันสนีย์ที่ได้เห็นความดีของเรานะครับ
ปลาบปลื้มใจที่ว่าถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของคนไทยในเนเธอร์แลนด์ที่ได้มารับรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกว่า ถ้าท่านพระอริยตาราท่านเลือกแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีความตั้งใจที่จะเพิ่มต่อยอดไปอีกแล้วก็ชักชวนคนอื่นเนี่ยให้มาทำความดีนะคะโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทางเสถียรธรรมสถานมากเลย เพราะว่า สิ่งนี้เป็นเหมือนกำลังใจนะคะ เป็นสิ่งที่บอกเราว่าเออมีคนเห็นนะในสิ่งที่เราทำ
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าเป็นรางวัลที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็ทำให้เราเกิดกำลังใจในการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ รางวัลที่ได้ก็ไม่ต่างจากการใช้ชีวิตประจำวันเท่าไหร่ ระหว่างการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็เราก็เดินตามรอยของท่านโพธิสัตว์นะคะ ก็จะทำให้การทำงานเรานั้นลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
รางวัลตาราอาวอร์ดนะครับถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆครับเพราะวันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้เจอกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่ๆที่ทำความดีกันระดับประเทศนะครับหลายๆคนที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็หลายคนอุทิศตัวเองให้กับสังคมครับวันนี้ผมมาก็มีโอกาสรู้สึกชื่นชมยินดีกับรางวัลนี้นะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสถียรธรรมสถานครับ
ความรู้สึกที่ได้มาคือจริงๆแล้วสิ่งเราทำนี่ แบบดับแรกคือก็ดีใจครับเพราะว่ามีรางวัลเหล่านี้ออกมาให้กับหลายๆคนที่มีความศรัทธาในการให้อะไรเงี้ยคือเราผมทำงานด้านศิลปะผมเอาศิลปะเนี่ยมาให้กับประชาชนชุมชนและเด็กๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าดีใจมากครับผม
ก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าผมคิดว่ารางวัลนี้ก็จะเป็นรางวัลที่ ช่วยทำให้คนที่รับรางวัลทุกคนเนี่ยรู้สึกว่า มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะ
ดีใจมากที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับเราทำความดีนะแต่ว่าไม่ได้หวังอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็ดีใจมากเพราะว่า พอมาเห็นในบรรยากาศงานแล้วรู้สึกว่าคนที่ได้รางวัลเนี่ยเขาแบบบางคนก็เป็นหมอบางคนเป็นครูนะแบบว่าทุกๆคนก็แบบ เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนดีและเขาเป็นคนที่ทำให้สังคมจริงๆนะครับ
มีความสุข ความสุขมากนะคะแล้วก็มีความภูมิใจที่เราทำงานเหมือนปิดทองหลังพระ แล้ว มีคนมองเห็นคุณค่าของเรา แล้วก็นำเสนอชื่อเราให้มารับรางวัลตาราอวอร์ดในครั้งนี้ เขาบอกว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เรามีหัวใจโพธิสัตว์ยินดีมากค่ะ
ความรู้สึกสำหรับการได้รับรางวัลนี้อยาก ขอบคุณคุณแม่ศันสนีย์นะครับที่ เอ่อเห็นความสำคัญของคนที่เสียสละซึ่ง ตัวผมก็เป็นคงส่วนหนึ่ง หรือคนอีกคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่มีส่วน ที่ได้ช่วยเหลือ สังคมหรือได้ทำความดีแก่ส่วนรวมซึ่งเป็นถือว่าเป็นส่วนเล็กๆมากแต่ส่วนใหญ่ๆที่อยู่ในประเทศไทยเราผมว่ายังมีเยอะมากซึ่งบุคคลเหล่านี้ยังต้องการบุคคลที่จะเห็น หลายๆคนที่ให้ความสำคัญในสิ่งที่เขาทำเพื่อจะขยายผลต่อไปกับ ลูกหลานของเราในอนาคตตรงนี้อยากขอบคุณแม่มากๆที่เปิดโอกาสครั้งสำคัญนี้เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นได้ชื่นใจในสิ่งที่เขาทำ
ภูมิใจมากค่ะที่ได้รับรางวัลนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าพระองค์ท่านไม่ใช่รางวัลของดิฉันคนเดียวเป็นรางวัลของทุกๆคนที่เป็นผู้ก่อการดี ของชมรมประชาชนของพระราชาค่ะ ดิฉันคิดว่าความดีทำได้ไม่ต้องรอ แล้วก็ทุกๆลมหายใจของเราเนี่ยสามารถต่อลมหายใจคนอื่นได้ค่ะ ขอให้ความดีสถิตอยู่ในหัวใจของทุกคนค่ะ
ตัวอย่างความดี ในสังคมไทยก็คือในหลวงของเรานะครับ พระองค์สละความสุขส่วนตัว ทำความดีช่วยดูแลประชากรมาตลอดนะครับ พระองค์นี่มีแต่ให้ เป็นกษัตริย์ ถ้าจะพูดก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกนี้ เป็นตัวอย่างของความดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าขอให้แต่ละท่านนี่นะครับนะครับก็ขอให้ทำแต่ความดีในชีวิต นะครับ ซึ่งตัวกับผมเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำงานในด้านสังคมสงเคราะห์ต่อไป
บ้านนี้มีอริยะ ปากดีอวดดีสตรอเบอรี่ไปวันวันๆคิดดีทำดีพูดดีทุกๆวัน วันว่าเวียงวีนหมู่วามวันวันว่าง่ายว่องไวไปวัดแล้วเลิกเวียง ปิดตาปิดหูปิดหัวปิดใจ เปิดตาเปิดหูเปิดหัวเปิดใจ เลือกได้นี่ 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 Yeah. บ้านนี้มีอริยะ
ช่วง อริยะสร้างได้
คำถามวันนี้มีคนถามว่าถ้าเราทำความดีแล้วมีคนหวาดระแวงว่าเราเสแสร้งจะทำอย่างไรดีคะ ถ้าเราทำดีแล้วเรารู้สึกว่าความดีนั้นมันทำให้ใจของเราร่าเริงอย่างคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราทำ เราอย่าไปกังวลค่ะว่าใครจะรู้สึกว่าเราเสแสร้งเพราะคนที่รู้สึกว่าเราเสแสร้งอย่างคนที่ไม่รู้ความจริงนั้นเขาก็กำลังทุกข์อยู่นะคะ ถ้าเราแน่ใจ อย่างมีสัจจะกับความดีที่เราทำอยู่นะคะ เราก็จะไม่โกรธคนที่กำลังคิดว่าเราเสแสร้งค่ะแต่เราจะกรุณาเขาด้วยซ้ำไปว่าในขณะที่เขาไม่รู้และเขาทุกข์เพราะความไม่รู้นั้นเราจะต้องทำตัวอย่างไรที่จะให้อภัยเขาแล้วยังต้องกรุณาอย่างลึกซึ้งว่าถ้าเวลาไหนที่เขาพร้อมที่จะฟังการอธิบายของเราเราก็ค่อยเข้าไปพูดค่ะแต่ถ้าเขาไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร เพราะความทุกข์เป็นปรากฏการณ์ที่มาแล้วไปเท่านั้นค่ะ ขอให้คุณมีความซื่อสัตย์และพร้อมที่จะเรียนรู้กับความดีที่คุณมีความซื่อสัตย์นี้ให้ต่อเนื่องอยู่เนืองนิดนะคะ ถ้าความหวาดระแวงของใครสักคนหนึ่งมาหยุดให้เราทำความดีมันก็ไม่ยุติธรรมต่อตัวคุณค่ะ ใครจะหวาดระแวงก็ให้อภัยเข้าไปเถอะค่ะแต่ถ้าเราไม่หวาดระแวงในความดีที่เราทำอยู่เพราะเรามีความซื่อสัตย์ต่อตัวเราเอง ขอให้เราใช้สิ่งที่คนอื่นกำลังคิดต่อเราเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่าเราต้องระวังนะ ถ้าเราทำความดีอย่างคนที่มีความระมัดระวังในดีที่เราทำจนถึงที่สุดของการปล่อยดีได้แล้วก็เราจะขอบคุณสปอตไลท์ที่ส่องมาที่ทำให้เรายังเดินทางต่อไป อย่างคนที่ซื่อสัตย์ต่อหัวใจของเราและซื่อสัตย์ต่อโอกาสที่เราได้ทำความดีค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางและใช้ชีวิตอย่างคนที่รู้ว่าความดีมีอยู่ในทุกลมหายใจเข้าออกของเราจนในที่สุดเราก็ต้องคืนลมหายใจ แต่กรรมดีที่เราทำไว้จะติดตามเราทั้งโลกนี้และโลกหน้าซื่อสัตย์กับกฎแห่งกรรมได้เมื่อไหร่ความดีของคุณไม่เป็นอุปสรรคค่ะขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางนะคะและมีความสุขต่อการให้อภัยอย่างลึกซึ้งต่อสังคมที่ยังมีความหวาดระแวงและถ้าเราทำให้สังคมนี้ยังมีผู้กล้าที่จะเดินทางไปอย่างมีความกรุณาเช่นนี้ความหวาดระแวงในโลกนี้จะน้อยลงค่ะ ให้พระธรรมคุ้มครองนะคะธรรมสวัสดีค่ะ
แป้งรองพื้นเพื่อผิวเรียบเนียน ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง มาสคาร่าให้ขนตางอนงามคงทนตลอด แปด ชั่วโมง ดวงตาโดดเด่น ยาวนาน สิบ ชั่วโมง ลิป Color Shine เพิ่มเสน่ห์ให้เรียวปากได้นาน หก ชั่วโมง จะกี่ชั่วโมง ความสวยก็มีวันหมดอายุ ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดก็ไม่ทุกข์
ผมไม่หวั่นแม้มันจะมามาก ผมดำเริ่มลาจาก ผมขาวเริ่มมาเยือนตีนกงตีนกาเริ่มมาแชร์มาเชือนริ้วรอยมากันเกลื่อนเขามาเตือนแล้วไง ปล่อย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  ก็เพราะสังขารนั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงสำหรับชื่อเสียงเป็นสิ่งไม่แท้เกียรติศักดิ์ลาภยศเป็นสิ่งไม่แน่เงินทองกองเป็นแพ้ไม่มีอะไรจีรังไม่มีอะไรยั่งยืน ปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะ
ช่วง ดูอะไรดี
สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
อีแกงร้องในลำห้วย หวนให้นึกถึงโลกา ดูเกโอ ร้องยามข้ามคืน อย่าไปล่าอย่าฆ่ามันเลย อย่าไปล่าอย่าฆ่ามันเลย อย่าเลยอย่าล่าอย่าฆ่
มันเลย ปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างนั้น มันจะได้ใช้ชีวิตในโลกป่าเขา
ผมชื่อชิ สุวิชานนะครับผม เป็นชนเผ่าปากยอมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมการเล่นดนตรีของผมเนี่ยเกิดจากการที่ การที่ได้เห็นได้สัมผัสพอตอนแรกอยู่อยู่ที่อยู่ที่หมู่บ้านชุมชนชนเผ่านะครับพอได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในเมืองปุ๊บเนี่ย ได้เห็นปฏิกิริยาจากเพื่อน ที่ปฏิบัติกับเราที่พูดกับเราที่มองเราอีกมุมหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมุมที่เป็นเชิงมายาคติในภาพลบที่เกิดขึ้นกับคนชนเผ่า มันทำให้ผมรู้สึกว่า เราต้องทำหน้าที่ในการสื่อสารสร้างข้อมูลอีกชุดหนึ่งเพื่อที่ให้คนข้างนอกได้รับรู้รับฟัง ข้อเท็จจริง ที่เป็นวิถีทางวัฒนธรรม ในเชิงที่เป็นของดีของคนชนเผ่าให้กับคนอื่นได้รับฟังบ้างไม่ใช่เรามีแต่ของที่ไม่ดีอย่างเดียวมีแต่ภาพที่คนอื่นสร้างแต่มันต้องเป็นภาพ ตามวิถีวัฒนธรรมที่เราเป็นให้คนอื่นได้เห็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้เรามากที่สุดก็คือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมก็เลยใช้ดนตรีชนเผ่าดนตรีพื้นบ้านของเผ่าตัวเองนะเป็นเครื่องมือ ในการสื่อสาร ให้กับคนข้างนอกได้รับรู้รับฟังได้เข้าใจว่าคนชนเผ่ามีวิธีคิดมีวิธีปฏิบัติมีวัฒนธรรมอย่างไรบ้างเพราะผมเชื่อว่าการสื่อสารเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ และความเข้าใจเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพผมคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ ประกอบด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลายหรือเราใช้ว่าสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับผม มันไม่ได้มีวัฒนธรรมไทยไทยอย่างเดียวเราเคารพ ในความแตกต่างที่หลากหลายเราต้องยอมรับนะครับผมว่าเราแตกต่างกัน แต่ในขณะเดียวกันเราก็เหมือนกันครับแต่ว่าเราเคารพ ความแตกต่างของคนอื่น โดยที่ไม่ไปเปลี่ยนเขาแต่เราเข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็น แล้วเราเราหาจุดที่เราเหมือนกันนั่นแหะอยู่ร่วมกันผมคิดว่านี่คือถ้าเราทำอย่างนี้สังคมไทย สังคมไทยน่าจะเป็นสังคมที่มีความสุขได้แล้ว แล้วโดยเฉพาะสังคมไทยเป็นสังคม ที่มีรากฐาน มาจากพุทธศาสนาอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ แชร์เรื่องของแคร์เรื่องของ respect ผมคิดว่ามันไม่เกินความสามารถของสังคมพุทธสังคมไทย
พาไปดูโดย มูลนิธิโอเคไลฟ์ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเสถียรธรรมสถานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เอส เฟซ ค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา